ມາຣີວິວຄອກໄກ່ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແม่ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນພີ່น้องเด้อ ຊິຢູ່ໃນ ຫຼື ຕ່າງປະเทศ ຍິนดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลาว channel อีกแล้ว มื้อนี้บ่าวลาว channel สิพาให้ทุกคนไปเกือเป็ดเกือไก่พี่น้องเอ้ย ค่อยค่ำยามแลงคนเฮาว่าซั่น เวียกบ้านเวียกนอกว่าซั่น เกือเป็ดเกือไก่มื้อนี้ เป็นจั่งใด ไปติดตามชมนำกันเลย เกือเป็ดเกือไก่พี่น้อง ค่อยค่ำยามแลงว่าซั่นมื้อนี้ ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปนี้จนต้นจนจบ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ทางช่องยูทูบของเพิ่น บ่าวลาว channel.